สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฟ้าใสไรเดอร์นะครับยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามเฟซด้วยอาทิตย์สุริยานะครับหลายท่านถามเหลือเกินว่าพิกัดอยู่ที่ไหนนะฮะบอกไว้ก่อนเลยพุทธมณฑลสาย 3 เขตบางแคกรุงเทพนะครับเบอร์ติดต่อ 088-612-4002 สำหรับรถ CBR 300 หรือว่า 150 ไม่ต้องทักมาแล้วนะครับตอนนี้ปิดหมดเลยแต่มีอยู่คันหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ปิดก็คือ CBR 150 เหลืออยู่แค่คันเดียวนะครับสีขาวนอกนั้นปิดหมดอย่าเพิ่งทักมาเดี๋ยวผมจะรีบไปหามาให้เลยนะครับอาทิตย์หน้าได้ขี่อย่างแน่นอนอดเปรี้ยวไว้กินหวานเก็บงานเนียนๆสวยๆเอาไปขี่หล่อๆได้เลยอดใจรอหน่อยถ้ารอไม่ไหวก็ มี ไปซื้อร้านอื่นแค่นั้นแหละอะเอาเป็นว่าวันนี้ที่จะมารีวิวอยากจะให้ดู step การทำของทางร้านว่าทำ step ไหนบ้างนะครับเริ่มต้นจาก CBR 150 กันก่อนย้ำว่าเป็น CBR 150 ผมเน้นไมล์น้อยเครื่องดีนะครับตัวนี้คือ step เหมือนเดิมเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่ไล่เช็คระบบไฟเปลี่ยนปลอกแฮนด์คือทำแบบ แล้วก็ล้างเคลือบเงาทำแบบสวยๆเนียนๆให้เลยครับ
บอกหน่อยว่าคันนี้ยังว่าง
นี่แหละครับ ไมล์ 8,400 ไมล์ 8,403 กิโลท่านใดที่สนใจ 25,000 บาทเหลือคันสุดท้ายแล้ว 25,000 บาทนะครับย้ำว่า 25,000 บาทก็สนใจทักได้ทุกอย่างสวยหมดชุดสีก็มีตำหนิทั่วๆไปตามการใช้งานแต่ไม่ได้แบบเยอะแต่สภาพโดยรวมก็ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวสำหรับ CBR 150 คันนี้นะครับมา ก็สนใจก็ทักมาแล้วกันเดี๋ยวมาดูผมอยากให้ดูนะครับสำหรับคนที่ ถามต้องบอกว่าถามกันเข้ามาเยอะมากสำหรับ CBR 300 ถามกันเข้ามาชนิดที่ว่าโอ้โหต้องบอกว่าสายไหมทั้งแชททั้งอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่า ไม่มีรถให้ สำหรับ คันนี้ก็เป็นรถของคุณสิทธิชัยนะครับเดี๋ยวจะมารับตัวในวันพรุ่งนี้นะก็ถือว่าเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถสายสืบแต่ว่าปลดประจำการเรียบร้อยนะครับก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้รัฐมารับรถนะก็เป็น CBR 300 ที่โอ้คนถามหาเยอะนะเสื้อทองเขาเรียกว่าเครื่องทองแล้วกันนะครับ นี่ สเต็ปเดิมก็คือเก็บงาน เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ รายละเอียดอื่นๆก็คือไปลองวิ่งขี่ลอง test ลองอะไรดูหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมารับตัวในวันพรุ่งนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับคืออดใจรอนิดนึงตอนนี้ก็คือถ้าใครรอได้ก็ให้รอนะครับแล้วก็ถามว่าช่องทางการติดตามผมเนี่ยมันก็ติดตามได้ทั้งทุกช่องทางเลยมีครบหมดเลยนะครับก็สะดวกช่องทางไหนหรือว่าคิดว่าช่องไหนจะไวก็ช่องทางนั้นหรือถ้าสะดวกโทรมาจบเลยนะครับบางทีอาจ จะทำงานอยู่อาจจะไม่ได้รับแชทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จอดรอเจ้าของนะครับมารับ คันนี้ไปนะครับก็น่าจะมาขี่ไปมะใช่ไหม มาถึงอีกคันหนึ่งโอ้ต้องบอกว่าคันนี้นี่ ต้องรีบทำให้เลยนะครับทำไปก็สั่นไปด้วย <laughs> เพราะว่าขายให้ตำรวจไม่ใช่อะไรหรอกนะครับก็รีบทำให้เลยฮะสำหรับคันนี้ถามว่าทำเก็บอะไรบ้างนี่เลย
กลัวผู้กองรอนาน
กระบองนะครับที่ใส่กระบองเป็นงานชุบโครเมียมแล้วก็ขัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของไฟ เป็นไงล่ะเฟี้ยวมะ
นี่ทำสีให้ใหม่นะ
ทำสีขาจับทำสีโคมไฟให้ใหม่นะครับก็ สวยนะสวยเลยอันนี้ก็คือตำรวจซื้อนะครับ ตำรวจซื้อรถตำรวจอันนี้มันจะฮาตรงนี้แหละ ก็ ลูกค้าอาจจะแบบอะไรนะเรียกว่าซื้อไปใช้เนาะซื้อไปหรืออาจจะจริงๆอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะอาจจะเอาไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าตอนที่มันอยู่โรงพักมันเป็นของหลวงนะครับจริงๆมันไม่ใช่ของส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นพอปลดประจำการมาแล้วเนี่ยถ้าซื้อมันก็คือมันก็เป็นของส่วนตัวแล้วมันจะไม่ใช่ของหลวงแล้วนะครับเพราะว่าปลดประจำการขายเอาเงินเข้ารัฐนะครับเพราะว่ารถประมูลมาอย่างถูกต้องเวลาขายได้ก็ไม่ใช่ว่าเข้ากระเป๋านะก็เอาเข้ารัฐนะครับไม่ใช่ว่า ไปขอคันฟรีๆนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับก็เตรียมส่งนะครับ ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมอาจจะขี่ไปส่งเองนะครับยังไงก็ไปเยี่ยมผมด้วยแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่านี่ยังเสียวๆอยู่เลยนี่อาจจะให้ช่างลาช่างมั่งไป เดี๋ยวอยู่เฝ้าร้านเองพรุ่งนี้ ให้ลูกน้องไปดีกว่า <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่FC request มาอยากจะได้ แบบครบๆนะครับอยากจะได้แบบนี้เลยก็คือแบบมาแบบไหนก็มาแบบนั้นแต่ว่ามีการเก็บงานให้นะครับในเรื่องของความสวยงามแล้วก็มีอีกหนึ่งคันคันนี้เลย ก็คือยังตัวกระบองตัวนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ไมล์200นะคันนี้ คันนี้ไมล์200ก็คือแต่ง step เดียวกันกับคันนี้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ราคาจะพิเศษหน่อยเพราะว่าไมล์มันค่อนข้างน้อยรถมันค่อนข้างสดสดมากๆส่วนรายการเก็บงานอื่นๆนี่เหมือนกันหมดทุกคันครับเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนยางปลอกแฮนด์ตรวจเช็คเครื่องนะครับตรวจเช็คระบบน้ำระบบไฟเคลือบขัดเงา ล้างล้างนี่ล้างยัน
ไฟหนึ่งกระบอก
อะไรนะ
แค่มีไฟหนึ่งกระบอก
ก็คือยังขาด เรื่องของที่ใส่กระบองไฟกับไฟนะครับก็คันนี้ก็ รอวันจันทร์ได้วันอังคารเสร็จวันอังคารจบแน่นอนคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้ นี่คันนี้ส่งที่ไหนนะลำพูนเหรอ
หนองบัวลำพู
หนองบัวเหรอ อัลฟานะคุณอัลฟา อัลพาหรืออะไรเนี่ยหรืออัลฟา ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวตอนนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ฉะเชิงเทรา
เนี่ยเหรอคันนี้เหรอฉะเชิงเทราอ่ะอย่างนี้ก็ส่งได้เลยดิ
ใช่
โอเค อันนี้ก็เป็น FC ที่ฉะเชิงเทราเหรอ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก็ จริงๆวันนี้ก็ส่งได้นะแต่ว่ามันค่ำละ พรุ่งนี้ดีกว่า
ไม่เขามารับวันนี้เขาส่งพรุ่งนี้เช้าเลย
ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็ ไปเทสไปลองวิ่งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเคลือบขัดเงาเปลี่ยนโซ่ทำทุกอย่างตาม step เดิมนะครับก็ยังไงขอบคุณ FC ด้วยแล้วก็ในส่วนของรถที่ยังเหลือนะครับก็จะมีของเฮียดอนซึ่งเดี๋ยวในส่วนของการเก็บงานนะครับก็คือจะมีการเก็บงานให้พรุ่งนี้ก็เสร็จละนะครับของเฮียดอนนะครับที่จังหวัดพะเยาซื้อมา2คันเหมือนกัน150 1คันแล้วก็300 1คันก็เดี๋ยว จะทำให้แบบสวยๆเพราะว่าอยากจะทำเพราะว่าแกซื้อรถไปค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็อยากจะทำให้ดีๆนิดนึงในส่วนของเรื่องของพวกของความสวยงามนะครับก็จะเหลืออยู่อันนี้ของอาจารย์อันนี้ก็คือจะเป็น FC เลยเป็นลูกค้าด้วยซื้อไปเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนนี้ของเฮียดอนก็คือ2คันนี้ จะทำเป็นพิเศษนะครับ จะทำแต่ว่าไม่ได้แบบแตกต่างจากคันอื่นนะเพียงแต่ว่าก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะไม่ได้รีบจะที่จะส่งนะครับก็เลยมันมีระยะเวลาอยู่ก็เลยเอาไว้อะสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวจะได้ทำออกมาให้สวยๆนะครับอ่ะก็ฝากไว้เลยแล้วกันส่วนคันนี้พรุ่งนี้ ก็จบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันก็คือเรื่องของล้างตอนนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ก็จะยกถังใส่แล้วก็เทสพรุ่งนี้ก็จบได้อันนี้ที่ไหนนะ
หนองบัวลำพู
อันนี้ ฮะ
อันนี้ชื่อ
อันนี้ไม่มีชื่อเดี๋ยวต้องไปดูหนองบัวลำพูโอเคก็ประมาณนี้นะครับ
เปลี่ยนยางใช่ไหม
ฮะ
ที่เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางคัน ใช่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 
บัวลำพู
โอเคก็เดี๋ยวรอรับได้เลยนะครับก็คือเดี๋ยวจะทำ step เดียวกันให้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะก็ ย้ำอีกทีนึง ใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจ อยากจะซื้อกับผมนะครับก็ฝากติดตามด้วยเฟซอาทิตย์สุริยานะครับ
ปีหน้ามีเข้านะตาล
มีเข้าเยอะเลยเดี๋ยวจะวันจันทร์จะไปคัดเองนะครับ
แล้วก็จะมีสีแดงกำลังคุยอยู่
อ๋อมีสีแดงด้วยเหรอโอ้สีแดงเครื่องทองนะโอ้น่าสนใจนะสีแดงผมว่าสวยนะแต่ รถสีแดงอาจจะ
ราคาสูงหน่อย
มันสูงมันก็เหมือนคันเทานั่นแหละแต่ว่าความสวยงามมันจะสู้คันเทาไม่ได้เพราะอะไรรถสีแดงมันซีดง่าย ใช่ข้อเสียของรถสีแดงคือมันซีดง่ายแต่ถามว่าอย่างอื่นมันโอเคไหม มันสวยแหละเพียงแต่ว่าชุดสีแดงเป็นอะไรที่เวลาโดนแดดโดนอะไรมันจะจางง่ายง่ายกว่ากำลังคุยอยู่นะครับสีแดงนะยังไม่ได้บอกว่าจะเอามาแต่ว่าแน่นอนเลยสีเนี้ยสีน้ำตาลรถสายตรวจเนี่ยก็ มาแน่นอนเดี๋ยววันจันทร์จะไปดูแล้วก็เดี๋ยวดูว่ามีพื้นที่จอดไหมถ้ามีพื้นที่จอดก็เดี๋ยวอาจจะขนมาสักนี่แหละก็คือสามารถเปิดราคาได้อาจจะอาทิตย์หน้าเลยยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเฟซอาทิตย์สุริยาส่วนเพจก็คือฟ้าใสไรเดอร์ฝากติดตามทั้งสองช่องทางถ้าไม่ได้ติดตามเวลารถมามันจะหาไม่ได้นะครับมันจะหาไม่เจอยังไงก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันเนาะโอเค สำหรับคนที่ทักมาตอนนี้อาจจะบางทีอาจจะดูคลิปเก่าอาจจะไม่รู้ว่ารถหมดแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็คือตอนนี้300ไม่มีแล้วนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไง
เราน่าจะไม่มีเข้าแล้วด้วย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ารอติดตามนะครับยังไงก็ ใครอยากได้ก็อดใจไว้นิดเดียวนะ
บอกผู้กองอะไร
ฮะ เดี๋ยวผู้กองเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่งนะครับสน.อะไรนะสน.อะไรนะ อยู่แถวแถวจตุจักรอ่ะ ประมาณนั้นแหละสน.อยู่แถวแถวจตุจักรนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขี่ไปส่งเลยไม่รู้จะโดนตำรวจจับก่อนจะไปถึงหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะโดนรอบ
<laughs> โอ้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วก่อนเนาะโอเคฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ